แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน พุธที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน ด้านการงานวันนี้คุณจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และไหวพริบดีเยี่ยมในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้างานที่ต้องใช้การสื่อสารการเขียนหรือการนำเสนอจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษหากคุณมีโปรเจกต์ที่ต้องใช้ทักษะการเจรจาหรือการติดต่อประสานงานกับผู้คนหลากหลายวันนี้จะเป็นโอกาสดีที่จะทำให้งานราบรื่นคุณอาจได้รับข่าวสารใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานหรือมีโอกาสในการเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม การเงิน เรื่องการเงินของคุณวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมออาจมีรายได้พิเศษจากการใช้ความสามารถด้านการสื่อสารหรือการเป็นที่ปรึกษาการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือเทคโนโลยีก็มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเพื่อการเดินทางหรือการซื้ออุปกรณ์สื่อสารที่ไม่จำเป็นเพราะอาจทำให้งบประมาณบานปลายได้การวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณควบคุมสถานะการเงินได้ดีขึ้น ความรัก สำหรับเรื่องความรักคนโสดคุณมีเสน่ห์ที่มาจากการพูดคุยและการแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมการเรียนรู้หรือการเดินทางคนที่คุณพบอาจเป็นคนที่มีความคิดอ่านใกล้เคียงกันหรือเป็นคนที่คุณสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยได้คนมีคู่ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างสดใสมีเรื่องราวให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาคุณทั้งคู่อาจมีการวางแผนที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันหรือเดินทางไปในที่แปลกใหม่เพื่อสร้างประสบการณ์ดีๆ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมของคุณในวันนี้แข็งแรงดีคุณมีพลังงานที่ใช้ในการคิดและการสื่อสารค่อนข้างมากควรระวังเรื่องความเครียดจากการใช้สมองมากเกินไปหรือการพักผ่อนไม่เพียงพออาจทำให้รู้สึกอ่อนเพลียหรือมีอาการปวดหัวได้ง่ายการหาเวลาพักผ่อนสมองและทำกิจกรรมผ่อนคลายจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร